วันนี้กลุ่มคปท.นะคะได้คุกคามสำนักงานอัยการกดดันให้หยุดทำงานค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเก็บของกลับบ้านเช่นเดียวกับม็อบประชาธิปัตย์ที่บุกไปขัดขวางการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนย่านดินแดงทำให้นักเรียนต้องรีบกลับบ้านเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ นายถาวรเสนเนียมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เดินเท้านำผู้ชุมนุมเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเดินทางไปที่โรงเรียนวิชูทิศซอยประชาสงเคราะห์ สิบสาม เพื่อขัดขวางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่ไม่ให้อบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ส่งผลให้การอบรมกกต.ประจำหน่วยยุติลงและทำให้นักเรียนต่างพากันทยอยเดินทางกลับบ้านเนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัย นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นำผู้ชุมนุมเดินขบวนจากเวทีแยกอโศกมนตรีเพื่อเชิญชวนคนกรุงเทพมหานครออกมาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาลโดยเริ่มจากถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าไปแยกชิดลมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหลังสวนถนนสารสินแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนวิทยุถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก่อนที่จะกลับเข้าเวทีแยกอโศกมนตรี นายสุเทพท้าทายให้รัฐบาลจับกุมตัวโดยบอกว่าจะไม่หลบหนี พร้อมโจมตีรัฐบาลที่ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินโดยไม่ชอบธรรม และในสัปดาห์นี้ก็จะเดินหน้าปิดสถานที่ราชการทุกแห่ง จากนั้นจะไปปิดบ้านคณะรัฐมนตรีโดยขอให้จับตาวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นแนวร่วมของม็อบประชาธิปัตย์นะคะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำโดยนายสมบูรณ์ทองบุราณและนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์เคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานอัยการถนนรัชดาภิเษกเพื่อขอให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่อัยการหยุดทำงานรับใช้รัฐบาลหันมาอยู่เคียงข้างประชาชน โดยนายนันทศักดิ์พูนสุขอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษพร้อมด้วยนายกมลธรรมเสรีกุลอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเจรจาคปท.ขอให้หน่วยงานฝากขังฝ่ายทำคดีศาลแขวงและฝ่ายช่วยเหลือประชาชนนั้นทำงานต่อไปแต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนต้องเก็บของออกจากสำนักงาน ขณะที่ผู้ชุมนุมเองก็ได้นำป้ายไปติดหน้าประตูทางเข้านะคะว่าปิดทำการก่อนที่จะแยกย้ายเดินทางกลับขณะเดียวกันค่ะก็เกิดเหตุชุลมุนที่เวทีม็อบประชาธิปัตย์สวนลุมพินีนะคะมีผู้ชุมนุมวิ่งไล่แทงกันข้างเวทีโดยใช้มีดพร้ายาวประมาณ สิบสอง นิ้วทราบเบื้องต้นค่ะว่ามีความโกรธแค้นเรื่องการลักขโมยสินค้าซึ่งทั้งสองคนเคยทะเลาะกันมาก่อนแล้ว